ยินดีต้อนรับ ด้วยความยินดียิ่งนะครับ ที่นักศึกษานะครับ ได้ มีโครงการในการก้าวใกล้เพื่อต้องการหาประสบการณ์
นะครับคณะครูและก็สวัสดีนักเรียนบ้านนาทุ่งทุกคนนะครับก็ถือว่าวันนี้โอกาสดีนะครับครูกับพี่นักศึกษาที่พวกเรานะครับพี่ๆสี่สิบกว่าคนมาช่วย
ตอนนี้นักเรียนจะชอบกิจกรรม ของผอมากที่สุดเลย กิจกรรมอะไรครับ
ก็โรงเรียนนี่แหละบอตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวให้เขาไว้เด็กเดินเล่เลยเดินเล่ที่เนี่ยตรงไหนแต่ว่าจะทำตรงไหนก็บอกอาจารย์ที่ว่าครูที่เขาสอนในห้องนั้นด้วยทำนั้นแล้วก็มันบอดบอดหน้าห้องบอดได้ไหมเนี่ย นะได้ไหมอย่างนี้
ถ้าเป็น
นะ
ถ้าเป็นในโอ่งได้ไหม
เออในห้องเราคือตรงไหนก็ได้
เออใน
นะ
สภาพห้องเรียนในสภาพโรงเรียน
เออ ก็คือ
ในสภาพห้องเรียน
เอาตามนั้นนะ ก็คือเดี๋ยวเราไปเราไปเดินสำรวจเลยแล้วก็คุยกับครูที่อยู่ในแต่ละห้องแล้วห้องไหนเราจะทำอะไรให้ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราจัดการเองเลยนะเพราะนั้นเราก็เปลี่ยนแผนไปตาม
ยามจะมองจ้องเธอข้างใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเจอนวลนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบันเจิดคือเธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอกลมเกลียวนี่แหละมันเสียวหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้ผูกพันรักกันสองคน เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่จะได้โทรไม่มีแฟนแล้วฉันก็แจมขออินสตาแกรมรูปเธอขึ้นโชว์มีเฟซบุ๊กวอทแอปแทงโกพี่ก็จะโทรเห็นหน้าทุกวันมี FaceTime ส่งเมลให้ฉันและแอบแชทกันส่วนตัวสองคน จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอย take care ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย ขี้หูจะมีพี่ก็จะแค่ ขี้ตาเธอแฉะพี่ก็ไม่อยู่เฉย แมลงสัตว์กัดต่อยพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะแมงวันหรือแมงวีพี่จะไม่มีให้มาเกาะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบสี่นาฬิกา สิบห้านาทีแล้วนะครับ ก็โรงเรียนเริ่มมาแล้ว แต่พวกเราก็ยังทำทำก็ยังต้องทำภารกิจต่อครับผม ก็คือไปถ่ายรูปตามหมู่บ้านครับผม เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนแถวนี้ฮะว่าเขาอยู่ยังไงครับผม ครับ ก็มีน้องๆนักเรียนเป็นไกด์ประมาณ สี่ห้า คนครับผม ครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันพร้อมๆเลยฮะ
จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอย take care ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย ที่หูเธอมีพี่ก็จะแค่ ที่ตาเธอแฉะพี่ก็ไม่อยู่เฉย แมลงสัตว์กัดต่อยพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะแมงวันหรือแมงวีพี่จะไม่มีให้มาเกาะสุขใดทุกใครจะเท่าเมื่อเรามีเรามีฉันมีเธอความจริงที่ฉันได้เจอฉันมีเพียงเธอไม่เคยมีใครผู้โกหกคอยฟ้าพาใต้มาอยู่กันไหมด้วยกันสองคนถ้าโกหกคอยฟ้าพาใต้มาอยู่กันไหมด้วยกันสองคน
โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป ที่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชาย กรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน สาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆตามไม่ทันพี่หรอกนะ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน
ถ้าพี่หายดีแล้วอย่าทิ้งน้องไป
ถึงพี่หายจะคอยอยู่ยาวให้ได้พี่รักในจังหวัดนี้รักษากายใจให้ดีทั้งสองทาง
แล้วผู้หญิงที่กรุงเทพจะว่าไง
เธอเหล่านั้นจิตใจสู้น้องไม่ได้
เขาสวยกันจังพี่จ๋า
เพราะสัญญกรรมหลอกหน้าอย่าไปสนใจ ความงามจริงๆต้องออกจากข้างใน เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือ